ค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะจ้า ยายหวีพาเลาะ LIFESTYLE มื้อนี้พาพี่น้องเบิ่งหมากอันนี้จ้า มันจะเป็นต้นเป็นใบทุกคน เนี่ย เป็นใบออกมา พอหน้าหนาวมันจะเป็นหมากจั่งซี้ มันแปลกนะทุกคน หมากสีม่วงพร้อมนะทุกคน ยายหวีบ่รู้ชื่อหยัง ต้องไปถามญาติทอสันจ้า ถามอันน้าทอสันเพิ่น เนี่ยเนาะทุกคนเนาะ ถ่ายรูปเพิ่นทุกคน เดี๋ยวไปส่องเบิ่งจ้า ว่ามันชื่อหมากอะไร สวยนะทุกคน เห็นไหม มีแต่กิ่งๆ แล้วก็เป็นหมากออกไหม เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งในอันกูเกิลทุกคนว่ามันชื่อหยังนี่ เป็นต้นเป็นกิ่งออกมา มันจะเป็นพุ่มนะทุกคน ตอนแรกมันเป็นดอกไม้นะ ยายหวีว่านี่ เป็นดอกไม้ แล้วก็ตอนนี้ฤดูใบไม้ร่วงเนาะทุกคน เป็นหมากเห็นไหม เห็นบ่ เป็นหมากสีม่วง สวยงามมากเลยจ้ะนี่ เห็นบ่ บ้านน้า บ้านอาแม่ใหญ่ทอสันจ้ะทุกคน ใกล้ๆ ติดบ้านเนี่ย อันเซายายหวีอยู่นี่ล่ะ นี่จ้ะ ยายหวีเห็นมันแปลก มันงามพร้อมแม่พี่น้องพุ้นน่ะ ย่างกายมาก็เลยถ่ายก่อน มากับนางกีฬา กีฬา <laughs> จ้ะ สวยงามจ้ะพี่น้อง เห็นบ่ สวยงามเนาะทุกคนเนาะ มันเป็นต้นหมากแหม ลมแฮงพี่น้อง โอเคจ้ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อที่เข้ามารับชมรับฟังทุกคน คลิปนี้ก็ไลค์แชร์ยายหวีนำแน่ทุกคน นี่เห็นบ่ จ้ะ สวยงามมาก